สวัสดีครับผมเต้เอ็กเซนไฟเออร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจก map เนาะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่าง description นี้แล้วครับนะก็ไปโหลดกันได้โหลดมาเล่นกันได้นะฮะหรือใครจะโหลดแล้วเราไปเล่นเอาชีวิตรอดต่อจากผมก็ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะฮะก็คือผมแจก map ไปผมก็จะยังเล่น map นี้อยู่นะฮะนะครับก็ยังเล่นต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับนะก็ผมก็แจกให้คนที่เขาอยากได้เอาไปเล่นนะฮะนะครับโอเคละเนาะนะฮะ เดี๋ยวพาเดินสำรวจกันวันนี้ไปที่ไหนก่อนดี นี่แล้วกันฟาร์มหมูครับเพิ่งสร้างเสร็จไปคลิปก่อนโอเค นะฮะอ่าฟาร์มหมูอัตโนมัตินะครับอ่าหมูก็จะตกตรงลาวานะฮะตกลอดลาวาลงมาแล้วก็จะติดไฟนะฮะแล้วก็ไหม้แล้วก็ตายแล้วก็จะ drop มาเป็นเนื้อหมูสุกนะครับอืมประมาณนี้แหละเนาะนะครับ อ่าฮะเดี๋ยวผมรอดูหมูตกมาก่อนนะ อืมอีกนานไหมเนี่ยถึงจะตกนะ ผมว่าน่าจะอีกนานไฟมันกำลังวิ่งอยู่นะฮะตอนนี้ อ่าฮะ อืมเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะฮะโอเค นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเลยนะอืมต่อไปเดี๋ยวพาไปดูไอ้ ฟาร์มอะไรดีฟาร์มอะไรดีอ่าเลือกมาสิอ่าเดี๋ยวเอาที่ใกล้บ้านก่อนครับอันดับแรกนะ อืม นี่ครับอันนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินไปดูนะแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่านี่ครับก็เป็นฟาร์มไก่สุกอัตโนมัตินะฮะซึ่ง <laughs> ของมันเต็มแล้วเนี่ยจนไม่รู้จะเอาของไปไว้ไหนแล้วครับจนมันเด้งขึ้นไปบนโอ้โหนี่นี่เข้าตัวเลยใช่ไหม <laughs> นี่เด้งเข้าตัวเลยครับอืมเข้าใกล้นี่ดูดเข้าตัวเลย นะ อ่าของมันเต็มแล้วครับของมันก็เลยนะลอยอยู่บนนู้นไงมันเยอะมากเลยนะฟาร์มนี้สุดยอดมากครับบอกเลย อันนี้ก็เป็นฟาร์มแกะกับฟาร์มวัวอัตโนมัตินะฮะต้องให้อาหารก่อนนะครับกดน้ำตรงนี้แล้วมันวัวมันจะลอยขึ้นไงแล้วก็กดให้อาหารตรงนี้ได้เลยนะฮะนะครับโอเค นะอืมนะก็ให้อาหารมันลูกมันก็ตกมาตรงนี้นะครับพอลูกมันโตแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อจัดการลูกมันนะฮะโอเคแล้วเนาะลูกมันก็จะติดไฟแล้วก็ อ่า ติดไฟแล้วก็ไอ้นั่นนะอืมตายแล้วก็ drop มาเป็นของพวกนี้นะฮะ อืมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มเหล็กกันสักหน่อยครับจะว่าไปละนะ ไปดูฟาร์มเหล็กสักหน่อยสิคือผมรู้สึกว่าผมอยากทิ้งพวกนี้ <laughs> คือมันเยอะเกินนะทิ้งทิ้งไปก็ไม่เสียดายครับไม่เสียดายเลยบอกตรงนะเออประมาณนั้น นะฟาร์มเหล็กอัตโนมัติของเราดูสิมีอะไรบ้างโอ้โหสามสิบหกอันครับกับป๊อปปี้อีกสิบเอ็ดอันนะฮะอ่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนู่นครับฟาร์มทองอัตโนมัติของเรานะฮะผมวิ่งไม่ได้เอ้ยอันนี้ผมก็วิ่งแล้วแต่ผมวิ่งรูปแบบกระโดดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเร็วเกินน้ำแข็งจะมาไม่ทันนะฮะนะครับประมาณนั้น นี่ครับฟาร์มทองอัตโนมัติของเรานะฮะรองเท้าผมเป็นน้ำแข็งนะครับเดินบนผืนน้ำจะเป็นน้ำแข็งนะฮะเพราะว่ามันมีไอ้นี่ครับ อ่า ไอ้นี่อะไรเนี่ยอ่า walker อะไรนี่สองนะครับอันสุดท้ายนะเออเห็นไหมเออยืนนานไม่ได้ด้วยดูดิน้ำแข็งมันจะละลายนะครับอ่าประมาณนั้น นะ อือฮึ นี่ครับฟาร์มทองอัตโนมัติของเรานะ อ่าต้องเข้ามาใกล้หน่อยนะฮะมันถึงทำงานนะครับถ้าอยู่ห่างมันก็ไม่ทำงานนะครับนะอ่าถ้าไม่งั้นคอมเราก็ทำงานหนักนะฮะ ใช่ทำงานหนักมากเลยนะฮะ อ่าก็รอสักหน่อยครับแล้ว pigman มันก็จะเกิดนะฮะแล้วก็จะตกมาตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะไหลมาปุ๊บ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 มารวมกันตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็จากนั้นก็เอายาฮิวมาปาอัดมันได้เลยนะฮะ น่าเห็นไหม pigman ก็เริ่มเกิดแล้วครับอ่าโอเคประมาณนี้แหละเนาะอ่าก็จะเริ่มตกมาแล้วนะฮะมันก็ให้มันเกิดหน่อยให้เวลามันเกิดหน่อยนะฮะ นะครับผมโอเค อ่าอุ้ยตรงนี้มันโอ้ยชิบหายแล้วทำไมมันไม่เป็นน้ำแข็งเนาะ มันบล็อกเดียวนี่หว่าโอเคถ้างั้นเอาเรือก็ได้ครับ เอาเรือมา เอาเรือมาหนึ่งลำโอเคแปะลงไปเราไปดูนี่กันครับเนาะฟาร์มอ้อยอัตโนมัติของเรานะฮะดูซิมันจะทำอ้อยให้เราได้สักกี่อันแล้วผมว่าไม่น่าจะได้เยอะนะแต่ก็มันก็พอได้อยู่นะฮะ นะครับโอเค ก็ทำไว้ดีกว่าไม่ทำเนาะไปกันเลย นะครับ อืม พลังแห่งน้ำแข็ง <laughs> สุดยอดมากบอกเลย นะนี่ครับฟาร์มอ้อยอัตโนมัติของเราอ่าสิบเจ็ดอันแล้วเว้ยอย่างละสิบเจ็ดอันนี้สิบหก อ่านี่สิบห้าครับ <laughs> โอ้เรียงลำดับกันเลยอ่าโอเคเยี่ยมนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเก็บของใต้ดินเนาะห้องเก็บของใต้ดินของผมบอกเลยว่าใหญ่มากครับ ใหญ่มากเก็บไม่หมดเลยชาตินี้บอกเลยของเนี่ยนะถ้าเป็นไอ้ไก่พวกนั้นผมว่าเก็บหมดแน่นอนนะ <laughs> มันเยอะเกินนะครับเออประมาณนั้นเออโอเคเดี๋ยวพาลงไปดูเนาะ นะครับอ่าเสียใจด้วยนะฮะถ้าเกิดใครอยากบินดู map ผมนะครับ <laughs> map นี้ทำไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมปิดไว้นะครับไม่ให้โกงนะฮะนะครับ <laughs> บินไม่ได้หรอกบอกเลยนะจะทำยังไงก็ทำไม่ได้ครับนะ <laughs> เออนะก็คืออันนี้เอาชีวิตรอดแบบจริงจังนะฮะก็คือจะไม่มีการโกงใดทั้งสิ้นนะครับ อืมของก็อยู่แบบนี้แหละเนาะนะครับก็นี่ห้องเก็บของของผมเนาะนะก็นี่ครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนี้แหละก็ไปดาวน์โหลด map ผมไปเล่นได้เลยนะฮะตามสบายเลยนะครับ อืมประมาณนี้นะ โอเคโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตรงนี้ก็ว่างเปล่านะฮะเพราะยังไม่เอากล่องมาวางเลยไม้ไม่มีไม่ใช่หรอกครับไม้ไม่มี <laughs> ไม้ไม่มีไม้หมดปะโถเอ้ย นี่อันนั้นก็เป็นโต๊ะ enchant ของผมเนาะก็บ้านก็นะก็มีเท่านี้แหละครับบ้านก็เป็นเกาะเล็กๆเท่านี้แหละนะก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะฮะเออมันใหญ่โตไปมันก็ขี้เกียจเดินนะครับ <laughs> จะว่าไปละเออประมาณนั้น นะโอเคตรงนี้หน่อยสิ ตรงนี้เป็นฟาร์มขนมปังอัตโนมัตินะครับฟาร์มขนมปังอัตโนมัติก็คือ นะฮะอ่า villager นะครับจะเก็บข้าวเก็บข้าวเสร็จอ่าแล้วมันก็จะเอามา craft เองเลยนะฮะ craft เป็นขนมปังแล้วก็จะโยนให้ตัวนี้นะครับเพราะมันรู้ว่าตัวนี้หิวไงมันก็จะโดนมันก็จะโยนให้แล้วคราวนี้อ่า hopper ก็ดักอยู่นะฮะขนมปังที่โยนให้ตัวนี้มันก็จะดูดเข้ามาใน hopper แล้วก็จะมาอยู่นี่ครับ เนาะประมาณนี้ บางครั้งก็จะได้แครอทด้วยนะ กับข้าวกับเมล็ดข้าวด้วยผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ เออ แต่มันก็ได้ขนมปังแบบเรื่อยๆนะ เรื่อยๆครับ เหมือนฟาร์มเด็กนี่แหละ ได้แบบเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่ได้ทีเดียวแบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ อ่า ประมาณนี้แหละเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มต้นไม้อัตโนมัตินะฮะ มันต้องใช้ bone meal เยอะจนเกินไปครับ ผมก็เลยคิดว่าเราไปหาตัดไม้แถวนี้ก็ยังจะดีกว่านะฮะ นะครับ อันเครื่องนี้เหมาะสำหรับการสร้างที่ทะเลทรายนะฮะ ที่ไม่มีต้นไม้นะครับ เหมาะมากเลยที่สร้างที่ทะเลทรายนะฮะ อ่า ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลย <laughs> นะ เออ ก็ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละเนาะนะครับ อืม ฟาร์มต้นไม้นี้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่ดีอีกอันนึงเลยนะครับ แต่มันไม่ค่อยได้ใช้นะ ปัญหานะฮะ อืม นี่แหละนะครับ อืม ใช้อะไรไม่ค่อยได้หรอกนะ นะ ถ้าจะสร้างมันจริงๆนะต้องไปสร้างบ้านอยู่ทะเลทรายครับ แล้วก็ค่อยสร้างมันขึ้นมานะ เออ จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในการผลิตไม้นะ ก็โอเค แต่มันต้องใช้ bone meal ไง สิ่งที่ผมไม่ชอบนะฮะ อ่า ประมาณนั้น ข้าวตรงนี้ยังไม่โตหมดเลยปะโถเอ้ย skeleton ก็อยู่ โอ้โห ตรงนี้ยังไม่ปักท็อตล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ วิ่งมาก็ท็อตผมก็ขยายมาถึงแถวๆนี้แหละเนาะนะ อืม นี่ครับ โอเค ไปดูข้างในหน่อยสิ อ่า พวกคงพวกข้าวอยู่ในนี้เนาะ อันนี้เป็นฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะฮะ ก็สามารถมาโยกไอ้นี้เล่นได้เลยนะฮะ มันก็จะเก็บเกี่ยวข้าวทั้งหมดเลยนะครับ ใน อ่า ฟาร์มนี้นะฮะ แล้วมันก็จะไหลมาตามน้ำไหลมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามา hopper ตรงนี้ ก็ส่งมาที่กล่องตรงนี้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าตอนปลูกกลับนี้ตัวใครตัวมันเลยนะฮะ <laughs> มันเก็บเกี่ยวให้อัตโนมัติเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ปลูกกลับให้อัตโนมัตินะฮะ ใช่นะครับ <laughs> นะ เออ แต่ก็ดีกว่าเดินไปทุบทีละแปลงแหละครับนะ ก็มีคันโยกนี้โยก double click ก็เก็บเกี่ยวให้เราหมดแล้วเนาะ มันก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะพอสมควรนะฮะ นะครับ อืม แต่ถ้าใครโยกแล้วนะ ตอนปลูกกลับนี้ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> ตัวใครตัวมันเลยนะ โอเค bye bye กันเลยทีเดียวนะ อืม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ครับ เป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ร้างนะ ก็คือมันไม่มีอะไรนะฮะ ตรงหมู่บ้านนี้ ก็คือมันผมเอาวิลเลจเจอร์มาทำฟาร์มหมดแล้วไง แล้วคราวนี้ หมู่บ้านนี้มันไม่มีอะไรเลยครับนออ่าเดินมาตามไอ้แถวไอ้ redstone นะฮะ ผมเคลื่อนย้ายไอ้พวกวิลเลจเจอร์มาตามรางรถไฟไง ก็เลยเห็น redstone ตามเส้นทางนะฮะ นะครับ อ่า เดี๋ยวพาเดินไป อ่า เริ่มเห็นลางๆแล้วใช่ไหมหมู่ เป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเนาะ ไปเลย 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 let's go อันนี้ <laughs> creeper ระเบิดนะฮะ ไม่ ไม่ต้องถามผมว่าอะไรนะฮะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้าครับ ข้างหน้าเป็นฟะอ่า ที่ปั๊ม อ่า ที่ปั๊ม เออ ที่ปั๊มแผ่นซีดีนะฮะ นี่ครับ โดยมี skeleton ตรงนี้ เออ แล้วก็ล่อ creeper เข้ามา อ่า มี creeper พอดี อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ ว่ามันล่อจังใดนะครับ โอเค creeper come on man อืม อืม เข้ามา creeper creeper เข้ามาสิ creeper เข้ามา creeper เข้ามา อ่า creeper เข้ามาแล้ว เออ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ โอเค มาเลยน้อง skeleton จ๋า อืมแล้วเกินเนี่ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper ต้องการตัวเดียวพอนะฮะสองตัวนี้มันจะมาบึ้มไอ เครื่องปั๊มแผ่นซีดีอัตโนมัติของผมนะครับ โอ้ยออกไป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 พวกบ้านี่เออ อืมเยอะจังเลยนะแนะนำให้ทอดมาปักรอบๆนี้ด้วยนะฮะแล้วเราก็มายืนตรงนี้ครับ skeleton จะยิง creeper แล้วคราวนี้ creeper ก็จะตายก็จะ drop แผ่นซีดีนะฮะ เนาะก็นี่แหละครับเครื่องปั๊มแผ่นซีดีของผมนะ เออนี่ครับ creeper ตายอันนี้ก็จะลงแล้วก็มาเก็บแผ่นซีดีได้เลยนี่ไง อืมแผ่นซีดีนี้ครับแผ่นสีดำอ๋อได้แผ่นซีดีเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห creeper มาอีกตัวเหรอโอเคถ้าอยากได้อีกแผ่นก็เอา creeper เข้าไปครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะแต่แนะนำให้ปักท็อตรอบๆด้วยนะแล้วก็ค่อยไปลาก creeper เข้ามาก็ได้ครับนะผมคิดว่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะ <laughs> ผมลืมปักไว้นะก็ตั้งแต่สร้างเสร็จผมก็ไม่ได้ปักเลยแหละครับนะเออเป็นอะไรที่ so sad มาก อ่าหมู่บ้าน villager ไม่มี villager เลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะเพราะว่า <laughs> ผมเอาไปทำฟาร์มหมดแล้วนะอ่าแต่ก็ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนอ่าซอมบี้ villager นะฮะกลายเป็น villager ธรรมดาแล้วก็มาประจำหมู่บ้านนี้อีกเหมือนเดิมนะฮะนะครับถ้าว่างๆนะ <laughs> ถ้าว่างๆเดี๋ยวค่อยมาทำก็แล้วกันนำไอ้พวก villager กลับมาสู่หมู่บ้านนะฮะผมเอาไปเอาออกไปหมดแล้วนะอ่าเดี๋ยวมันต้องมีการทดแทนกันเกิดขึ้นแน่นอนครับรับรอง <laughs> ได้นะประมาณนั้นเนาะ โอเคพอเดินมาตรงนี้นะฮะเดินผ่านหมู่บ้าน villager ไปนะครับจะเห็นเสาไอ้ stone สูงๆต่อขึ้นนะฮะใช่ครับตรงนั้นก็คือเอ่อนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยออกไปออกไปออกไปไปอืม จะเห็นเสา stone สูงๆนะฮะต่อขึ้นก็คือตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่ The End Portal อยู่นะฮะนะครับเราก็ไปตรงนั้นได้เลยเนาะนะครับอืมนี่คือจุดที่ The End Portal อยู่ นะข้างล่างนี้ลึกลงไปนะฮะ นะเป็นจุดที่มี The End Portal อยู่แต่ว่าเวลาลงนี่ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกัน <laughs> ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะฮะโอเคลงแบบนี้แล้วกันนะ เออมันผมลืมเอาบันไดมาติดใช่ไหมเออประมาณนั้นนะครับ <laughs> เวลาลงก็เลยแบบนี้แหละครับ <laughs> เออประมาณนี้นะ เออนี่ครับ <laughs> มาที่ The End Portal เลยนะฮะโอเคไหนๆก็มา The End Portal แล้วตรงนี้มี Nether Link นะครับก็ ใครจะมา Nether Link ก็ได้หรือจะเดินมาก็ได้นะฮะแต่ว่าเดินใน Nether Link จะเร็วกว่านะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไป The End กันนะ อ่าที่ The End นะฮะมีฟาร์ม Enderman นะครับผมสร้างไว้นะฮะฟาร์ม Ender Pearl อัตโนมัตินั่นแหละนะฮะประมาณนั้นแหละเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกัน อ่ารู้สึกว่า frame rate drop นะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าปรับอันนี้ขึ้นโอเค อ่ามันต้องปรับขึ้นปรับลงเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ไอ้ภาพมันลื่นนะฮะ frame rate ไม่ drop นะ นี่ครับฟาร์ม Enderman อัตโนมัติอืมเป็นฟาร์มที่ผมชอบที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาครับมาเป็นฟาร์มที่ชอบที่สุดนะฮะเพราะอะไรครับหนึ่งเลยสร้างง่ายใช้อุปกรณ์น้อยสองเลย ผลิต ได้เยอะมากครับอ่าเยอะแค่ไหนไปดูกัน ไปดูข้างล่างนี้ครับป้าบอ่า นี่ครับผลิตเรื่อยๆนะฮะแล้วก็นี่ครับ นี่ครับสองกล่องแล้วสามกล่องแล้วดูเด็ เออเนี่ยขนาดผมไม่ได้มายืน เอ เอฟ เค นานๆนะก็คือมาแต่ละครั้งนี่เห็นไหม <laughs> ประมาณนี้แหละครับอ่ะก็ดูเอานะ <laughs> ประมาณนั้นมันจะได้เยอะไหมเออก็ดูเอาประมาณนี้ <laughs> นะเออนี่แหละครับนะที่ The End นะฮะที่ End City ก็ไม่มีอะไรนะก็มีแต่ที่ The End นี่นะครับเป็นฟาร์มนะฮะถ้าเกิดใครอยากไป End City ต้องเอา Ender Pearl ไปด้วยนะฮะ เฮ้ยน่าจะเอา Ender Pearl มาติดตัวสักหน่อยเนาะลืมไปเออไม่เป็นไรผมได้ขึ้นมาแล้วนะ <laughs> นะครับทางไป End City ก็ไปทางนู้นนะฮะเอ้ยต้องกลับไปเอา Ender Pearl ไม่เอาดีกว่าเออเอ่อทางไป End City ตรงนี้นะฮะก็สามารถปีนขึ้นไปแล้วก็ไปปา Ender Pearl เข้าไปในไอช่องมิตินั้นได้เลยนะฮะแล้วมันจะพาวาร์ปไป End City นะครับวิธีกลับก็เหมือนเดิมนะฮะก็ปากลับมาในจุดจุดเดิมมันจะมีอยู่ที่ End City นะครับก็ปา Ender Pearl ลอดตรงนี้ไปแล้วก็ปา Ender Pearl ลอดกลับมานะฮะมันก็จะอืมก็มันเชื่อมต่อกันนะเออพูดง่ายๆนะครับอืมแต่ก็ถ้าตกไปข้างล่างนี้ก็ จี จี ดับเบิลยู พี นะฮะ <laughs> เรียบร้อยเลยแหละครับมันจะไปเหลือได้จังไดนะ <laughs> นะเออแนะนำอย่าไปตกดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวมันได้ จี จี นะครับอ่าโอเคทางกลับก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะไปกันเบยวับ อ่ากลับมาบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดู Nether กันสักหน่อยเนาะ Nether Nether อืม Nether ใน Nether ก็ไม่มีอะไรนะเออแต่เดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์มน้ำแข็งครับมันมีไอ้ Nether Link ไปอยู่นะ อืม ไปดูฟาร์มน้ำแข็งแล้วก็ไปไอ้ปราสาทใต้น้ำกันเนาะโอเค นะครับไปปราสาทใต้น้ำไปทางนู้นนะฮะไปฟาร์มน้ำแข็งมาทางนี้ครับผม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลงมาเลยนี่ไงผมยังไม่เอาป้ายมาติดเลยนะฮะว่าประตูไหนไปที่ไหนก็เออก็จำเอานะครับตอนนี้นะประตูนี้ไปที่ฟาร์มน้ำแข็งอัตโนมัตินะฮะซึ่งอยู่บนภูเขาสูงมากนะครับ โอเคสูงพอๆกับฟาร์มทองเลยแหละอ่า ว่าไปแมป อ่าโอเคเราอยู่บนนี้แล้วนะฮะ อ่า โอ้โหสูงมาก อ๋อประมาณนี้เลยครับ นี่ครับอยู่บนภูเขาน้ำแข็งนะฮะฟาร์มน้ำแข็งเราก็อยู่บนนู้นเนาะ อ่านี่ครับฟาร์มทอง <laughs> สูงพอๆกับฟาร์มทองเลยเป็นภูเขาเนี่ยนะครับโอเค นะนี่ไงครับฟาร์มน้ำแข็งก็เอา pickaxe Silk Touch นะฮะมาทุบกันรัวๆได้เลยนะฮะในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีน้ำสำรองอยู่ตรงนี้นะฮะนะครับอ่าก็เอาถังมาตักแล้วก็วางถังตักวางแล้วก็วางวางวางเข้าไปเออเติมน้ำให้เต็มนะฮะเวลาขุดเสร็จแล้วนะครับโอเคประมาณนี้แหละเนาะไปกลับบ้านกลับบ้านกัน <laughs> นะมาเท่านี้แหละนะโอเคใช้ Nether Link กลับบ้านกันเถอะ อืม เออเดี๋ยวเราไปที่นั่นด้วยครับไปที่เอ่อปราสาทใต้น้ำปราสาทใต้น้ำโอเค ปราสาทใต้น้ำ come on โอเคกินเข้าไป อ่าตรงนี้นะฮะตรงไปถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็นทางไป The End นะฮะนี่ครับตามทางไปเลยจะเป็นทางไป The End นะฮะส่วนถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาออกมาตรงนี้เนาะมันจะเป็นนะถ้าเกิดเข้าไปในรูนู้นนะครับมันจะพาไปหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าปราสาทใต้น้ำนะฮะแต่ว่าถ้ามาทางนี้นะครับ ถ้ามาทางนี้แล้วก็ตามทางมาเรื่อยๆเนาะอ่าตามทางตรงนี้มา ปึ๊บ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 นะ จะเห็นปราสาท Nether นะครับ ก็สามารถมาปั๊มหัว Wither Skeleton ได้เลยนะฮะ นี่ครับปราสาท Nether นะโอเค วิธีไปก็ง่ายๆครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับผมสร้างไว้นะครับ แล้วก็ปุ๊บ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 นี่ไงแล้วมันพาเรามาสู่ปราสาท Nether นะฮะ ซึ่งผมจะไม่ไปนะครับ อันตรายมาก <laughs> อันตรายมาก ยังไม่เอาดีกว่านะ เพราะว่าชุดเกราะผมโอ้โหมีแต่อันดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค กินแป๊บแก๊ปปินงำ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 โอเค ไป ขึ้นไปกัน ชึบชึบฮึบฮึบฮึบปึ๊บชึบปึ๊บอืม ขึ้นไปเรื่อยเลย โอ้โห มันสูงจังเลยวะเนี่ย โอเค โอ้โห มี pigman เอ่อ ยืนต้อนรับอยู่ด้วยครับน่าแล้วก็เดินเข้าไปได้ เอ๊ะเดี๋ยวมีอีกตรงนึงนะ ปราสาท Nether ก็คือมันมีสองที่หรือเปล่า ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆทางนู้นนะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห pigman เกือบเดินมาโดนดาบเราฟันแล้วไง แล้วมันจะแห่มาตีผมทั้ง Nether ไง นี่คือปัญหานะฮะ ดีนะผมไม่ฟันมันเมื่อกี้ โอ้โห เสียวเหมือนกันนะ เออ โอเค นะครับ อ่า เดินมาตามทางเลยครับ มันจะพาเราไปสู่ เอ่อ ตรงนี้เป็นเหวนะฮะ โอ้โห มีปลากระโห้ด้วย โอ้อย่าเห็นเรานะ ปลากระโห้ไม่เอานะ เออ โอเค ไปครับ อืม นี่ครับ โอเค เราสามารถวาร์ปไปที่ปราสาทใต้น้ำได้เลยนะฮะ ตรงนี้ ป้าบ ถ้าเกิดเราเดินในโลกจริงมันนานไง เพราะฉะนั้นใช้นี้ช่วยเถอะครับ นะ ใช้นี้ช่วยจะช่วยได้มากเลยนะ เออ นี่ครับ นี่เห็นไหมปราสาทใต้น้ำนะฮะ อยู่ใต้น้ำเลย นี่ไง อ่า อยู่ตรงนี้นะฮะ ผมจะยัง ผม ผมได้ไปสำรวจมาแล้วนะฮะ ก็กลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ ก็นะ ผมพาไปสำรวจมาแล้วเนาะ โอเค อืม มันห่างจากตัวบ้านเรามาเป็นพันกว่าบล็อกเลยนะ เพราะฉะนั้นใช้ Nether Link เถอะครับ ใกล้กว่าเยอะ เดินในโลกจริงพันบล็อก เออ เดินใน Nether ร้อยบล็อกนะ เอาอันไหนก็พิจารณาเอานะฮะ <laughs> นะครับ <laughs> เออ ประมาณนั้นนะ เออ ไป กลับบ้านกันเถอะ ไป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 ก็พาสำรวจหมดแล้วเนาะ ที่นี่นะฮะ หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ <laughs> นะ หมดแล้วจริงๆนะ เออ หมดแล้วนะครับ เออ ยกเว้น End City End City ก็ไปดูกันเอาเนาะ <laughs> นะครับ นะ เออ ประมาณนะ อ๋อ นี่ไก่เข้ามาแล้ว โอ้โห กลายเป็นไก่ดิบเลย อืม ไม่รู้มันโดนอะไรนะ <laughs> สงสัยโดนปากกาโฮยิงอัดนะฮะ โอเค กลับบ้านนะฮะ ประตูนี้ วับมาที่บ้านเราเลย ตรงนี้นะ โอเคครับ โอเค อ่า น้องหมานี่ก็ผมก็เลี้ยงไว้เต็มเลยนะ อ่า ประมาณนั้นนะ โอเค อืม แผ่นซีดีเก็บไว้กับเพื่อนมัน โอเค อืม โอเค เก็บพวกนี้ไว้ครับ อ่า พวกนี้ พวกนี้ นี้ นี้ โอเค อ่า นี่เต็มแล้ว โอเค ประมาณนี้แหละเนาะ โอ้ย ของเต็มครับ <laughs> ของเต็ม เอาไว้นี่แล้วกันนะ อ่า อันนี้ ของก็เต็มอีกล่ะ โอ้ย เบื่อจริง อ่ะ เอานี่มา วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค นะครับ แล้วก็อ่ะเอากล่องมากล่องนึงครับ แล้วผมจะถอดชุดเกราะทั้งหมดที่ผมมีของทั้งหมดที่ผมมีนะฮะ เก็บไว้ในกล่องนี้นะครับ โอเค เอาวางไว้ตรงไหนดี บนนี้แล้วกันนะฮะ โอเค อ่ะ เก็บไว้ของที่ผมมี อ่ะ เดี๋ยวเราเรียงให้สวยงาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ผมชอบเอามาเรียงแบบนี้นะฮะ ดาบที่หนึ่ง pickaxe ที่สอง อ่า พวกขุดดินที่สาม แล้วก็ตามด้วยขวานที่สี่นะฮะ นะครับ อืม จากนั้นก็ถอดชุดครับ ปึ๊บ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  โอเค นะ อ่า วางไว้ ปึ๊บ เออ เดี๋ยวเราวางแบบไหนถึงสวย นี่ วางแบบนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ครับ เนาะ โอ้โห แต่กางเกงจะพังแล้วนะ โทษที <laughs> โทษทีกางเกงจะพังแล้ว อ่ะ เดี๋ยว ผมมีเลเวลครับ เพราะฉะนั้นขอเพชรหนึ่งก้อนนะ อ่า แล้วก็ขอ stick สองอัน stick ไม้ stick หมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับ เพราะฉะนั้น craft สิครับ รออะไรนี้ โอเค เดี๋ยวผมซ่อมไอ้นี้ให้ โอเค โดยทำแบบนี้นะฮะ วิธีซ่อมอย่างชาญฉลาดก็คือ เราจะไม่เอาเพชรไปซ่อมแบบเพียวๆครับ เราจะซ่อมแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ โอ้โห เลเวลสามสิบสามเลยล่ะ <laughs> คือ คืออันนี้ผมใช้งานหนักมากแล้วนะฮะ แล้วคราวนี้ผมซ่อมมาโดยตลอดนะครับ จนมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับ เลเวลสามสิบสามในการซ่อม ผมก็มีสามสิบสาม จะซ่อมดีไหม หรือจะปล่อยให้มันพังเลย อ่ะ ซ่อมก็ได้ครับ อืม เผาผลาญเลเวลนะ สาม เลเวลสามสิบสาม ผมก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วแหละนะฮะ นะครับ โอเคละเนาะ นะ อืม เอ่อ เอามาเก็บใส่กล่องนี้ให้ละเนาะ ป้าบลงไปครับ อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ส่วน stick เอาเก็บ <laughs> เก็บไว้ไหนดีเนาะ เอ่อ เอาไม้ออกมา อ่า เก็บไม้ไว้นี่แล้วกัน อ่า โอเค โอเคครับผมก็นะ แผ่นซีดีผมก็มีเจ็ดแผ่นนะฮะ ตอนนี้แผ่นซ้อมกันก็มีนะครับ อืม ประมาณนั้นก็เก็บแคตตาล็อกแผ่นซีดี แล้วก็ทำป้ายนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาประดับบ้านอีกครั้งหนึ่งกันนะฮะ ก็เดี๋ยวรวบรวมให้ครบก่อนแล้วค่อยมาประดับบ้านนะฮะ โอเคครับผมนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับผมนะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะฮะ สามารถโหลด map ผมไปเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ โอเคครับผม เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ